สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องไม้กันสั่นของจีนอีกค่ายนะครับ AOCHUAN ครับ โอเคนะครับเนี่ยมาเป็นรูปแพ็กเกจ จีนแน่นอน ครับโอเคเราแกะดูครับข้างใน ครับแพ็กเกจ มาสวยงามนะครับหรูๆมีของผม สั่งมาได้มีแถมไฟด้วยนะครับ full light ติด หน้ากล้องสำหรับถ่ายกลางคืน มีถุงมาให้ด้วย ใส่โอเคอันนี้เอาไปก่อน โอเคนะครับแพ็กเกจแพ็กเกจดูดีครับ นี่ ใช้ได้กับ Apple Store Android ได้สองระบบแพ็กเกจดูดีมากเลยครับ ข้างใน ข้างในสิ่งที่ให้มาด้วย มีอะไรบ้าง สายชาร์จ สายชาร์จเป็น Type C หัว Type C อันนี้อะไรนี่รีโมทอ่ารีโมท รีโมทถ่ายรูปรีโมทไปกด อันนี้ ขาตั้ง นี่ตัวของไม้กันสั่น ครับ ก็จะมีปุ่มปิดเปิดครับปุ่มบันทึกนี้ เป็นเหมือนจอยสติ๊กนะครับถ้าเป็นปุ่มเลื่อนเลื่อนขาแบบนี้ครับ เหมือนจอยสติ๊กเกมเลยครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มซูมเข้าซูมออก อันนี้จะเป็นปุ่มโฟกัส โฟกัสภาพนะครับ ที่ชาร์จแบต มีคู่มือ ภาษาจีน อีกฝั่งก็จะเป็น ภาษาจีนเหมือนกันครับ โอเคมีภาพประกอบ ก่อนโอเคครับเรามาลองประกอบดู ขันน็อตเข้าไปนี้ กางออก นี่ยืดยืดไม่ได้ครับยืดไม่ได้ ได้แค่นี้ ครับ เอาขานี้ออกก็ดึงขึ้นมาครับแค่เป็น แค่เป็นจะเป็นล็อกอยู่ดึงขึ้นมาได้เลย โอเคครับเป็นอย่างนี้ยืดไม่ได้ยืดได้แค่นี้สุดละสูงสุด ครับ เมื่อเราได้ในลักษณะนี้แล้ว เห็นครับ เราก็จะโทรศัพท์มาใส่ การที่จะโทรศัพท์มาใส่ตรงนี้ครับ ตัวไม้นะครับจะมีตัว เรียกว่าตัวไกด์มาให้สำหรับไกด์ตัวนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ทีนี้ กับกึ่งกลางโทรศัพท์ เลื่อนมาหน่อยนึง ประมาณนี้ครับแต่กึ่งกลางแล้วกดเปิดเครื่องค้างไว้ จะมีปุ่มไฟจะวิ่ง ปึ๊บมา ครับจะล็อก ล็อกตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งนี้เราต้องการเอาโทรศัพท์ ตั้งขึ้นในแนวตั้งกดปุ่มสีแดงสองครั้ง อ่าครับ ทีนี้ในโหมดของไม้กันสั่นนี่ครับ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ จะมีให้ใช้ก็คือจะมีโหมดฟังก์ชันทั่วไป พี โอ วี ดี เอ็ม ครับ เราจะมาลองดูว่ามันทำงานยังไง ครับ ลำดับต่อไปคือเราต้องเปิดบลูทูธ เปิดบลูทูธเพื่อให้จับไม้กันสั่นตัวนี้นะครับ โอเค มันจะมีแอปให้เราโหลด มาใช้กับ ตัว ของไม้กันสั่นนี้ก็คือแอปของ AOCHUAN นะครับก็พิมพ์เข้าไป Play Store ครับ ดาวน์โหลดเข้ามาผมดาวน์โหลดไปแล้วครับเราจะกดเข้าไป โอเคกดยอมรับ นะครับก็จะมี ให้ลอง อนุญาต เสร็จแล้วกดแล้วมันจะให้เลือก Connect เชื่อมต่อครับ มันจะขึ้นว่า SAMRT EX ตัวนี้ เห็นไหมครับ ใกล้ๆอ่าจะขึ้นในขณะนี้ จะขึ้นให้เราเชื่อมต่อ จะขึ้นชื่อของตัว ไม้กันสั่นนี้ขึ้นมาแล้วก็กด Connect แต่เราต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ จับคู่ แล้วซึ่งจะใช้ฟังก์ชันของไม้ตัวนี้ได้อ่าโอเค ดูนะครับ อนุญาตอนุญาต อ่าครับ ก็มาดู ลองถ่ายรูปนี้ดู เห็นนะครับจับคู่เสร็จแล้ว ในการใช้โหมดตัวฟังก์ชันอ่าฟังก์ชันเริ่มต้นมันจะขึ้นให้อยู่แล้วในการใช้โหมด พี โอ วี หรือ ดี เอ็ม นะครับ จะต้องใช้ผ่านในตัวครับตัวจอยสติ๊กตัวนี้การกดอย่างนี้เรากดซ้ายขวาเห็นครับ ได้ ถ้าเรากดสองครั้ง ปุ๊บอ่ะมันจะล็อกตำแหน่ง ล็อกตำแหน่งเหมือนกับว่าเซตค่าเริ่มต้นนะครับ อันนี้ผมจะมาลองใช้โหมด ดี เอ็ม กดสามครั้งที่จอยสติ๊กกดลงไปตรงๆกึ่งกลาง นี่ครับเนี่ยอ่า เป็นขนาดนี้ อ่าได้แล้ว ถ้าใช้ พี โอ วี ก็กดสองครั้ง กดสองครั้งก็รับตำแหน่ง กด พี โอ วี เนี่ย กด พี โอ วี กดหนึ่งครั้งจะมีไฟบอกมาตำแหน่ง นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นซูม เข้าซูมออกอ่า อันนี้ก็เป็นจับโฟกัส จับโฟกัสของภาพ นี่ครับ ก็ดูแล้วอุปกรณ์ แข็งแรงอยู่น่าใช้ครับราคาหลักพัน เอามาลองถ่ายได้กันสั่นดีภาพสวยงาม อันนี้ผมก็สั่ง มาจากจีนโดยตรง ก็จะถูก กว่า ซื้อในไทยหน่อยนึง ครับ แต่ก็อยู่ราคาหลักพันนะครับ นี้ กด พี โอ วี โอเคนะครับถือว่า ไม้กันสั่นตัวนี้ใช้ได้ส่วนในตัวแอปมีฟังก์ชันให้เล่นมากมายอยู่ เราถ่ายรูปนะครับนี่ มีหลายๆอย่างให้เล่น นี่ อันนี้ต้องลองเข้าไปกดดูแล้วศึกษาดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วน ในแอปมันก็จะมีคู่มือของแต่ละรุ่นแล้วก็มี guideline ในการสอน ว่าเราจะถ่ายแบบไหน นะครับอย่างผมรุ่นผมเนี่ยก็มี XE ครับก็จะมีบอกอยู่เป็นนวลแต่จะเป็นภาษาอังกฤษนะเราจะมีวิธีการบอกอยู่ครับเนี่ยลองเข้าไปดูได้ แอปเข้ามาดู มี ลองดูครับไม้ถือผมถือว่าโอเคครับ นี้อ่า เราถ่ายวิดีโอ ถ่ายเสร็จแล้วมันจะถูกบันทึกไว้ในกล้องของแอปตัวนี้ สามารถแชร์และแชร์ได้ นะครับแชร์เข้าไปใน TikTok ได้เลย ครับมีการแชร์ให้พร้อมพร้อมนี่ครับนี่ แชร์ TikTok หรือ YouTube Facebook ไลน์ ในแอป ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ ใครกำลังมองหาไม้กันสั่นก็พิจารณาดูครับ ผมก็ ใช้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยลองมาดู วัสดุ ความแข็งแรง ฟังก์ชัน พื้นฐานถือว่า ดีระดับหนึ่งนะครับ เห็นนะครับ หรือมีใครมีที่เคยใช้มาแล้วมี หรือท่านใดที่ใช้แล้ว เคยสั่งมาใช้ก่อนแล้วแล้วมี option ดีๆแนะนำก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้นะครับแนะนำแลกเปลี่ยน option กัน วิธีการใช้ทีหนึ่ง ผมก็เพิ่งได้ลองใช้วันนี้ครับแกะกล่องดูแล้วก็ลองดูแล้วก็ศึกษาดูคร่าวๆเมื่อกี้นี้ในแอป แล้วก็เอาลองมารีวิวให้ทุกท่านดูครับ ส่วนไฟนี้ อันนี้แถมได้แถมมา ครับ น่าจะไว้ถ่ายสำหรับตอนคืน นี่น่าจะแปะที่ที่ตรงนี้เอาเป็นแม่เหล็กนี่ครับดูนี่ เป็นแม่เหล็กสำหรับ แปะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ ครับ มีที่ชาร์จไว้ให้พร้อม Type C เหมือนกันใช้ด้วยกันได้ก็จะมีไฟ ครับน่าจะไม่มีแบต นี่ครับ โอเคนะครับของแถม แล้วก็มีกระเป๋า กระเป๋าใส่ให้ อ่า ไว้ ลองดูครับ ผมถือว่าโอเคสำหรับผมละ ไอ้ตัวนี้ โอเคนะครับคลิปนี้ เป็นการสอนเบื้องต้นไปก่อน ต้องมาลองเล่นอีกทีหนึ่งผมว่ามีอะไร option อะไรมากมากมายมากอย่างฝั่งนี้ครับน่าเล่นอยู่ลองดูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
Been way before. Can look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. Beautiful. I was so special. You're so special. But I'm a real. Oh, I don't. I'm not control. I want a perfect body. I want a perfect soul.